สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง กินกับเก๋สาวโคราชพาแซ่บจ้ะ วันนี้มากินทุเรียนกันจ้าพี่น้องจ๋า นี่ ทุเรียนมีอีกนะพี่น้อง นี่จ้ะ สามลูก นี่อีกพี่น้อง สี่ลูก นี่ มาพี่น้อง เดี๋ยวแกะชิมทีละลูก เขา เอ๊ะ เขาผ่ามาให้เรายังวะน้อย
เขาไอ้นั่นมาแล้วเห็น
อ้าวไหนเขาว่าเขาผ่ามาแล้ว เอ้ย
ลูก
เขาผ่าแค่บางลูกหรือเปล่าวะ
คือเขาไอ้นั่นเลาะให้เลยนะ
เออ เขาเลาะอยู่ เห็นละ เห็นละพี่น้อง โอ้ย ฉันจะได้กินไหมน้อนี่ อุตส่าห์จะมาแกะชิมกับพี่น้อง อย่างละทีละลูกทีละลูกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เดี๋ยวฉันแกะแป๊บนึงนะจ๊ะพี่น้องจ๋า มาจ้าพี่น้อง แกะได้แล้วจ้ะพี่น้องนี่ มาชิมลูกนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อืม อร่อยพี่น้อง หมอนทองระยองจ้ะ เขาบอกว่าของระยอง โลร้อยหกสิบพี่น้อง นี่สี่ลูกนี่เก้าร้อยแปดสิบบาทจ้ะพี่น้องจ๋า ลูกน้อยก็อร่อยอยู่นะจ๊ะพี่น้อง มาพี่น้องมา ลูกน้อยๆเนื้อหลายพี่น้อง เนื้อหลายเม็ดน้อยจ้ะ อืม ลูกนี่อร่อย เดี๋ยวแกะใส่จานก่อนพี่น้อง เดี๋ยวกินลูกต่อไปแล้วพี่น้องเนาะ ชิมลูกต่อไปก่อน ลูกนี่มาพี่น้องมา อืม ลูกนี่พูใหญ่กว่าพี่น้อง เม็ดใหญ่กว่า พูใหญ่กว่านี่จ้ะ หวานมันพี่น้องจ๋าอร่อย อร่อย หวานมัน เดี๋ยวให้แกะใส่ถ้วยนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวชิมทีละลูกทีละลูกก่อนจ้ะ กิโลเท่ากันแล้วพี่น้องร้อยหกสิบ แต่ว่าอยากชิมทีละลูกเนาะว่า อร่อยเหมือนกันทุกลูกไหม อืม เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้ว อันนี้จืดพี่น้อง นี่เจอจืดแล้วน้อย
จ้า
อืม
ปูแน่นนะ
ลูกนี่จืดพี่น้อง จืด จืดกว่าสองลูกแรกจ้ะ สองลูกแรกหวานมันอร่อย ลูกนี่จืดหน่อย จะว่าไม่แก่จัดแต่มันก็นิ่มแล้วนะ เนี่ย พอฉันบอกเขาว่าเอาเนื้อกำลังกิน ไม่ต้องนิ่มมาก ไม่ไม่แข็ง แต่เขาบอกมันมีเนื้อเดียวกันหมดพี่น้องกำลังกิน เพราะว่าทุเรียนมันสุกแล้วจ้ะ ไม่มีหาม นี่ขนาดถ้าได้หามมาสงสัยกินไม่ได้แน่เลยพี่น้องลูกเนี่ย จืด ไม่ค่อยหวานมันเท่าไหร่น้าน้อยก็น้องหนูดีกินด้วยนะพี่น้อย พี่น้อง แต่ว่าน้องหนูดียังไม่กลับมาจากโรงเรียนจ้ะ เดี๋ยวแกะใส่จานไว้เลยเนาะ แกะยาก เดี๋ยวค่อยแกะ มาชิมลูกนี่พี่น้อง ลูกที่สี่ ลูกสุดท้าย ดูดูลูกนี่จะหวานหรือที่จืดพี่น้อง อืม อืม ลูกนี่ก็จืด จืดพอกัน ก็ลูกที่สามลูกเมื่อกี้พี่น้อง
จ้า
สรุปสอง สองลูกแรกอร่อยพี่น้อง หวานมันพอดีเลย แต่ว่าเนื้อกำลังกิน เนื้อไม่ไม่นิ่มมาก แต่สองลูกแรกอะเนื้อนิ่ม เนื้อหลายหลายพี่น้องนี่ เนื้อล้วนๆเลย เม็ดนิดเดียว มีเม็ดแซมอยู่เนี่ย ดูพี่น้อง เม็ดน้อยๆแบนๆรีบๆ อืม เนื้อหนาจืดหน่อยแต่ก็อร่อย หรือว่ามันไม่ค่อยงอมเท่าสองลูกแรกเนาะพี่น้องเนาะมันก็เลยไม่หวานเท่า แต่ดูแล้วไม่ใช่ทุเรียนอ่อนนะจ๊ะไม่ใช่จืดว่าเออเป็นทุเรียนอ่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะพี่น้อง อร่อยอยู่อืมแกะก็ลำบากลำบากนะพี่น้องเนาะนี่อืมอืมเดี๋ยวแกะมาใส่ให้หมดแล้วนะพี่น้องเนาะนี่พี่น้องแกะหมดสี่ลูกแล้วนี่จ้ะหลายบ่พี่น้องหลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะสี่ลูกจ้ะมากินกันเลยเมื่อกี้นี่ชิมทีละลูกแล้วตอนนี้แกะรวมหมดแล้วพี่น้องเนื้อเนื้อหลายเม็ดน้อยพี่น้องเม็ดมันรีบนะจ๊ะอร่อย พอแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวน้ำตาลขึ้นจ้ะ กินหลายไม่ได้ ยังไม่อิ่มนะพี่น้อง กินได้อีกอยู่ แต่พอ เดี๋ยวเบาหวานขึ้นจ้ะ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณจ้ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะจ๊ะ ที่ติดตามรับชมคลิปฉันจ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องไปแล้วจ้ะ ขอบคุณมากจ้ะ